วันนี้มีหลายท่านติดต่อสอบถามผมเข้ามากันเยอะมากๆ นะครับ ว่าอยากจะได้พระแรงๆ พระแรงๆ ตูมตามมีบ้างไหม ผมก็เลยบอกว่ามีครับ พี่จะเอาแรงๆ ใช่ไหมครับ ผมจัดให้ครับ นี่คือเสมาเสือคาบแก้ว วาระ 8 รอบ หลวงปู่นวล อัคคธัมโม วัดหนองจอก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร ผลงานการแกะบล็อกโดยช่างบอยบางกะดี ช่างแกะบล็อกเบอร์ต้นๆ ของเมืองไทย เน้นงานสวยคมชัด และที่สำคัญเป็นพระในวาระ 8 รอบ ซึ่งพระรุ่นไหนที่จัดสร้างในวาระ 8 รอบ และยังเป็นพิมพ์เสมาอีกด้วยนะ ต้องบอกว่าร้อนแรงทุกรุ่นนะครับ ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นเสมา 8 รอบ หลวงปู่นวลเสมา 8 รอบ หลวงพ่อพัดนะครับ ที่ผ่านมาร้อนแรงทุกรุ่นนะครับ ผมเห็นใน TikTok ตอนนี้นะครับ แล้วก็ใน YouTube หลายช่อง เขาเปิดกันที่ลุ้นละ 500 ถึง 600 บาทนะครับ แต่ว่า FC ช่องตูมตามรีวิวพระไม่ต้องตกใจนะครับ วันนี้มีราคามาแบ่งปันให้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ผมขอย้ำทุกท่านตรงนี้เลยนะครับว่า สั่งจองกันให้ทันนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้นะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปใน YouTube ในค่ำคืนนี้ ผมเชื่อว่าหลายท่านนะจะโทรเข้ามาสอบถามกันทั้งคืนอย่างแน่นอนวันนี้นะครับ เหรียญเสมาเสือคาบแก้ว วาระ 8 รอบรุ่นนี้จัดสร้างน้อย 129 ลัง หรือเท่ากับ 12,900 เหรียญเท่านั้นนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง สมทบทุนร่วมบูรณะกุฏิสงฆ์และหอสวดมนต์วัดหนองจอกนะครับ พระได้ทำการพุทธาภิเษกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีหลวงปู่นวล ท่านเมตตานั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสก พร้อมทั้งคณะสงฆ์วัดหนองจอก ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์กว่า 10 รูปนะครับ ร่วมบุญเช่าบูชา ลุ้นละ 400 บาท จัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 1,100 บาท จัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ การันตีเนื้อเงินในลัง 4 เหรียญ เนื้อเงินหน้ากากทองคำ 1 เหรียญ เนื้อเงินลงยาอีก 3 เหรียญ รวมเป็น 4 เหรียญ และยังการันตีเนื้อนวโลหะในลังถึง 4 เหรียญนะครับ ท่านจะได้ลุ้นทั้งหมด 106 รายการตามใบรายการที่อยู่หน้าจอนี้นะครับ เรียกได้ว่าเปิดออกมารายการไหนนั้น ท่านก็จะได้ไม่ซ้ำกัน แม้แต่รายการเดียวครับ พระจะเดินทางมาถึงผม พร้อมจัดส่งให้ทุกท่านในวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ ท่านไหนอยากจะสั่งจอง ขอร่วมบุญเช่าบูชา เหรียญเสมาเสือคาบแก้ว วาระ 8 รอบ หลวงปู่นวล อัคคธัมโม วัดหนองจอก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร ผมจะแจ้ง รายละเอียดในการติดต่อร่วมบุญเช่าบูชาวัตถุมงคลไว้ที่หน้าจอนะครับ ก่อนจะอำลาพาจากกันในค่ำคืนนี้ ผมขออนุญาตเอ่ยคำว่า สั่งจองให้ทันนะครับ
พิธียิ่งใหญ่นะครับ แชร์ลงกลุ่มให้หน่อยนะครับ นะครับวันนี้พุทธาภิเษกนะครับเทวาพุทธาภิเษกนะครับเสมานะครับเสือคาบแก้วหลวงพ่อนวลอายุครบ8 รอบ 96 ปีนะครับทีมงานพระนครศรีนะครับตอนนี้เราอยู่พิจิตรนะครับ พิธียิ่งใหญ่นะครับพิธียิ่งใหญ่นะครับ ครับ ผู้คนนะครับวันนี้คนมารอกับ 300-400 คนนะครับนะ วัดแตกอีกรุ่นนึงก็จะเป็นไปได้นะครับนะ คนรอกันเต็มเลยนะครับนะ เรียนเชิญ ไอ้แฟงมีอะไรมั่งอ่ะ คุณภาพนะครับคุณภาพครับแก้วนะครับ น้ำเสมาคาบแก้วนะครับเสือคาบแก้วนะครับ เราคือผู้ปลุกเสือนะครับเรียกนะ
Sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena.